ย่ามตีนจกสุโขทัยนะคะ ใบนี้สีเขียวดูทันสมัยมากๆค่ะ เป็นการแต่งด้วยจกขนเม่นนะคะ ลายจะนูนชัดสวยงามเรียกลายมนสิบหก ซึ่งสองลายนี้นะคะ ใช้เวลาทอ สองวันค่ะ แต่ว่าสวย ยี่สิบ ปีนะคะ สีและลายไม่เปลี่ยนแปลงเลยค่ะ ตัวของย่ามเองนะคะ ขนาดวัดในแนวนอนนะคะ วัดแนวนอนจากด้านนี้มาด้านนี้นะคะ ยาว สิบเอ็ด นิ้วค่ะ แล้วก็วัดแนวตั้งของตัวย่ามนะคะ สิบเอ็ด นิ้วเช่นกันนะคะ ซ้ายค่ะวัดจากปากย่ามไปจนถึงด้านบนนะคะ คือ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ซึ่งผู้หญิงผู้ชายสะพายได้ กำลังสวยพอเหมาะพอดีเลยทีเดียวค่ะ เราป้องกันสัมภาระที่ใส่ลงไปในย่ามร่วงหล่นนะคะ เราติดซิปที่ปากย่ามให้แล้วเรียบร้อยนะคะ และบุผ้ากาวทั้งตัวย่ามค่ะ นอกจากนี้เรายังทำช่องเล็กๆไว้ใส่ของนะคะ ขนาดเท่าฝ่ามือค่ะ ไม่ร่วงไม่หล่นแน่นอนค่ะ นี่คือภาพรวมของย่ามใบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณลินให้ดูภายในย่ามค่ะ ภายในย่ามเรามีกระเป๋าใบเล็กๆนะคะ เท่าฝ่ามือเช่นกันค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เย็บแบบเส้นคู่นะคะ เรียบแล้วก็เนียบมากนะคะ เพราะฉะนั้นการเย็บแบบนี้ทำให้ย่ามทนมากๆค่ะ นี่ให้ดูรอยต่อของการเย็บทั้งที่บริเวณ ก้นของย่ามนะคะ ใบนี้ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สนใจทักถามไถ่ครูรินเข้ามาได้นะคะ มีใบเดียวเท่านั้นค่ะ